The monsters you shepherd. We suffered your cruelty. Now, pray for our mercy!
เล่นด้วยกันนี่แหละ
ได้ได้ได้จัดไป
เออเออคนละคนละทีมแน่เลย
ด่านอะไรอ่ะ
เออ Mountain ครับ Mountain Stalker
อยู่ฝั่งไหนซ้ายซ้ายขวา
ขวาขวา
ไอ้ผมอยู่ซ้ายว่ะ
ตายห่าแล้ว
เออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่แต่ก่อนดูก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
ใช่
เย็ดเฮ้ยผมอัดคลิปนะไอ้ชนะทุกคนนะ
เออเฮ้อ
ผมอัดคลิปไว้แพ้ชนะผมเอาลงหมดคลิปนี้
เอาผมอัดแล้ว
เฮ้ยพร้อมไหมพี่น้อง <laughs> พร้อมไหมพี่น้อง
ศัตรูครับศัตรู
มันเลยดิอย่างเงี้ย
อัดคลิปนะอัดคลิปนะ อัดคลิปแล้วเจอตีแล้วนะ
เป็นศัตรูคู่รักมาก
แพ้ชนะผมเอาลงหมดนะตอนนี้
เดี๋ยวได้ไม่ได้เล่นด้วยผมต้องไปแล้ว
เฮ้ยอาร์มมันพลาดแล้ว
อดออกทีวีเลยเฮีย
เฮ้ย ไอ้ตาตาไปไหนตาเดินเร็วๆเจอตี้โหดตา
ระวังนะระวังระวัง
ตาโว้ยตาตาแมวอย่างนี้สิตา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจอตี้โหดเดี๋ยวแพ้
เดินไปรินเป๊ปซี่แป๊บเดียวยังมาไวจัง โทษขอโทษ
จะเก่งเลยทีนี้ไม่มีใครกล้าเข้าเลย เจอตี้พวกกัน
ไม่เข้าเข้าเองนะไม่เข้าผมเข้าเองนะ รอก่อนใจเย็นใจเย็น
เอาชนะชนะ
ตาก็เดินไปเปิดตู้เย็นแป๊บเดียวกลับมา
ใครชนะ
มีคนมามีคนมา
มาแล้วมาแล้ว
ระวังระวัง
โอ้โหโดนว่ะผม
ตัน
ผมพลาด
ผมไม่อยากตาย
โอ้โหโดนว่ะโดนว่ะ สวยสวยสวยเอาเอาคอนคอนโบคอนโบคอนโบจะแตกแล้ว
ตันไม่ลง อุ้ยเกือบตาย
เนื้อจิโอ้โหจิบ
อืม คนจะเปิดตีอยู่
นี่เขาตีตีตีหน่อยตีหน่อย
ไปอยู่
เข้าอีกทาง หมุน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 แล้วถอยครับ เฮ้ยโบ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 อยู่ แต่แจ็คไม่จะตันให้ผมอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้โหเยอะเยอะ หลบ
โอ้ยจีจีเจตีโหดจริง
มาผมเอาจริงแล้วมา
ไม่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 สี่ศูนย์สี่ศูนย์เล่นได้
มา
อืม
มา บูล้างผ่านแล้วนะ
เสียงอะไรวะ
ไอ้กด skill อะไร
เหล ไปซีหน่อยสิตาตาซีหน่อย โดนระเบิด
ว้าว
เอาขึ้นมาไงนะเอาได้หนึ่งคนละโบ กำลังใจมา
ปาร์เกอร์ผมเหรอคุณปาร์เกอร์คุณปาร์เกอร์ โอ้ย
ซีซีกันหน่อยซีซีหน่อยซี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  ผม โอ้โหล้มมันครับ
ตายหนึ่ง
ถ้าป่ายมาตีเนี่ย
ลองเยอะวะ กับฮิตเลอร์เราไปกับเติมแล้วก่อนจะมีพวกกับ กับถอยมากับถอยมา ดึงดึงเกมมา
เย้ย ไปดีกว่า
เดี๋ยวเราสู้ในซอยเราสู้ในซอย
สู้ซอยสู้ซอยเล่นแท็กติกเล่นแท็กติกสู้ไม่ได้ต้องเล่นเล่นแท็กติก
ผมว่าเขาไม่มาเขาไม่มาได้ไปเอามา
เออ
เขาจะมาจากทางใหญ่
มันสู้ไม่ได้นะต้องเล่นแท็กติกเลย เออเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อน
ๆต้องมีกลยุทธ์ต่างล่อซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้โหโดนจีขึ้นมาบน อีกทีนึงครับสวย ล้านหนึ่งตบ สามต่อเก้าอะไรวะ
เยอะจังฝั่งนู้น
ไปเอาเอาแล้วนะ เขาเขาเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว อุ้ยอ้ำอ้ำตันผม
โดนหน้าไม้ยิง
ไม่ดีว่ะโดนน้ำไม้ยิง
โอ้ยตายโอ้ยตาย
ที่ลบ
โดนหน้าไม้ยิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมือง
ตาย
อู้เซิร์ฟ ping สามร้อยเลยเหรอ
ปิงไหนดีไอไม่ไม่ปิงข้างหัว
ดากอนไลท์ครับ
ตรงนี้มันโดนหน้าไม้นะระวัง
ก็จัดการให้ได้ก่อนอะเกะกะ
ระวังผมมัน
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเซิร์ฟ ping สามร้อยเลย
มันเลือดถึกจังวะไอ้ตัวเนี้ยโอ้ยใครตีตีเลย
ระวังหน้าไม้นะ
แล้วผมไม่เข้าใจอะตะเกียบ ถึกจังวะ โอ้ยหน้าไม้ฟรี
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ
อะไรนะครับ
นัททอมไม่ค่อยเห็นเลยนะช่วงนี้
แล้วห้องค่อยสบายครับช่วงนี้
นะครับ
ได้ได้
อะไรไปซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
บินไปซะ
หายก็ ห้าต่อสิบสามห่างเยอะจังวะ
เฮ้ยผมโดนอุ้มผมโดนอุ้ม
เจอปักเกอร์ปักเกอร์เอาปักเกอร์ดิ โอ้โหหน้าไม้มันยิงจัง
ที่สตันด้วย
หนีหน้าไม้กันแล้วแตก หนีไปเติมเลือดกันนะเอาใหม่ใหม่เจ็ดสี่ กับระวัง โดนหน้าไม้ยิงว่ะถ้าเล่นตรงนั้นอะ
เอาหน้าไม้ให้ลงก่อนอะ
มามามาดึงเกมดึงเกมวันนี้
แอบแอบออกแอบไปดู
มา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 เล่นขวาเล่นขวา ขวาน
เจออุ้มแน่เลยไป
ก๊อฟสั่งหน่อยก๊อฟสั่งหน่อย ก๊อฟเปิดแล้วก๊อฟเปิด แล้วผมอุ้มโดจิไปตัวไม่อยากเอาโดจิ แจ็คตันสวยสวยเข้าตันอย่างเงี้ยสวย
อุ้ย
ไอ้อ้ำจะแตก
มีคนตายมีคนจะตายมีคนจะตาย
ปักเกอร์จะแตก
มีโลมีโลจะแตกบัตเตอร์บัตเตอร์จะแตก เอาหน่อยเอาหน่อยเอาให้ล้มเอาให้ล้ม
แตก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 
สวย ระวังเคนตักถอยมาถอยมา
ไปได้เยอะอยู่เริ่มดูดีเริ่มดูดีค้อนค้อน
หลังหลังหลังคอน ถอยถอย
ซีซีค้อนหน่อย เขาจะแตกเขาจะแตกไม่ไหวถอยมาไม่ไหวถอยมา
ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืน
ดูดีขึ้นมาหน่อยห่างสี่ตัวแล้วจากเจ็ดตัว
ไม่ไหวอย่าฝืนเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน
ตึงตึงตึง เอาแล้วยืนให้ยิงทำไมวะนะเพื่อนว้าว กลับกลับลืมกลับลืม มาเล่นแท็กติก
เยอะเพียบเลย
ตรงสู้ไหว
ใครตัวมันเลยจ้า
กลับลืมกลับลืม
เดี๋ยวเรารอรอตรงนี้เราตรงนี่แหละหัวมุมนี่แหละ
ไม่มาเลย
เป็นใครก็ไม่มาหรอกผมก็ไม่เข้ามากันหรอก นี่นี่นี่ต่อไปก็จะมาจากเขาจะออกจากข้างนอกแล้วยิงเข้ามาแน่เลย
กลับไปเอาไปทางมาเอาอีกทางเอาอีกทาง
มาทางนี้ก็ได้ทางนี้
เอาอีกทางมายังไม่มีคนจับปืน
ก็หน้าไม้ก่อนนะ ว่างใครก็ได้ไปเคลียร์หน้าไม้ที
ตามตามตามดับโลตามดับโลตามตามไปก๊อฟตามก๊อฟแทง ก๊อฟต้องเข้าไปปูนนะมัน
อุ้ยหน้าไม้
อันนี้วอกันใกล้จบยังครับ
อ่า deathmatch ครับ deathmatch
เอาเหรอครับ
ใช่
เต็มยังครับตี้
ยังครับว่างว่างว่าง
เราเดี๋ยวไปด้วยได้ไหมครับ
ได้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  แต่บวกกับตีบนอยู่นะตอนนี้ <laughs> สู้เขาไม่ไหว เป็นสิบเจ็ดไม่ดีว่ะตรงนี้มันโดนหน้าไม้
เพราะผมเพิ่งรู้ว่าเราเจอตี้บทแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้โหก็บอกอยู่เจอที่โหด
นี่มันตั้งแต่ ตมอ
เก่งนะตีบนอ่ะอุ้ยมันโลมันโลหมดเลยมันโลหมดเลยเข้าหน่อย
ในหมดเจตี้
มันโลหมดเลยมันโล
หมดถึกกันสักไปวะ
โอ้ช็อตนี้สวยว่ะ เฮ้ยมันโลโลไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่ฆ่าเร็วจังหวะนี้ต้องเอาคืน
ฝากเก็บหน้าไม้ด้วยนะ ฝากเก็บหน้าไม้หน่อย
จังหวะนี้ต้องเอาแล้วอุ้ยเที่ยวเออ สิบหกสิบแปดสิบหกแปด ระวังหน้าไม้ระวังหน้าไม้ระเบิดลงมา
ฝากเก็บหน้าไม้หน่อยฝากเก็บหน้าไม้หน่อยเกะกะมาก
เติมเลือดเติมเลือดรีเลือดเลือดผมไม่มีว่ะ สิบหกสิบแปดสิบหกสิบแปด สิบเอ็ดสิบแปดแล้วเอาสูสีสูสี
ถอยมาถอยมาไปเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดกัน
ถอยมาถอยมา เติมเลือด ครับ ผมไม่มีเลือดว่ะรอแป๊บนะ
ลงระเบิดด้วย
นั่นแหละสิเออผมทำมา แปดวิถ้าเล่นได้เล่นไปเล่นไม่ได้ก็ถอยมา
เพื่อนโดนเพื่อนโดนโอ้เพื่อนรีบทำไมวะ จบแล้วเพื่อนรีบจัด
ไม่ได้ถอยมาตัวเดียวทุกนะทันทันเราจังหวะเราจังหวะเมื่อกี้สวย
เนี่ยเพื่อนรีบทำไมเนี่ยโอ้จบ
เพื่อโดนอุ้มว่ะ ไม่เข้าเพื่อนเข้า
มาแล้วมันมาแล้ว
มันเข้ามาแล้วมันเข้าแล้วปักเกอร์ปักเกอร์ผมอุ้มปักเกอร์มา
นี่แน่
ดักหน้าประตูดัก มาเอามาซีซีคนหนึ่งซีซีคนหนึ่งที่เหลือดักหน้าประตู โอ้มันล่วงว่ะกูจะตายแล้วตามไปตามตามไปตามไปตามไป
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้โหไม่แต่ไม่ไรแต่เลือดมันหิวแล้ว เอ๊ะถ้าจะเข้าบอกนะเดี๋ยวผมขึ้นข้างๆ
เฮ้ยเหี้ยตกตายจิตโลก
ผมขึ้นจากข้างๆ
ตามตามหลายตัวหลายตัวอ่อน
ตามตามตาม เฮ้ยผมโดนอุ้มผมโดนอุ้มช่วยด้วย อุ้มที
พี่คนเดียวเลย
ไม่เป็นไรไม่พี่ไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตายขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ แอดหลังนะระวังตัวนึงแสดงแอดหลังไปแล้ว
ตามตาม
โอ้ยโดนโดนโดนตัน
เติมเลือดแป๊บ รับหน่อยตารับรับแทนเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยเออตาเอาเอาซีซีไป
ผมขอเลือดก่อนผมขอเลือดก่อน
โอ้โดนล้มอ่ะ ไม่ดีว่ะไม่ดีไม่ดีว่ะถอยถอยนะ เราเราเลื่อนเราโลเราโล ปักเกอร์ปักเกอร์ หวดให้ปักเกอร์ ถอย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 
ในปาร์เกอร์
แตกแล้วปักเกอร์เออ เอาคอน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 โบโบโบคอนโบ เฮ้ยคอนจะแตกแล้ว ถูใจใจใครเลื่อนโลเติมเลือดเลยใครโลอาอาตาจะบูตาจะบูเลื่อนโลเติมเลือดตาเติมเลือด
ไม่ต้องตาม
เรานำเรานำเราใจเย็นใครเลื่อนโลเติมเลือด
ระวัง assassin อ่ะ assassin assassin ขวา assassin ขวา
กลับมาเติมเลือดก่อนเติมเลือดเอามามาเลือดโลโลเลือดโลโล ครับเดี๋ยวผมอุ้มให้แบบ เข้าเข้า
เพื่อนรีบอ่ะเพื่อนรีบ
แต่ผมอุ้มโดยชี้มาตัวหนึ่งมาโดยชี้ตัวตาตาที่ซีเลยตาที่ซี รัดได้รัดเลยรัดได้รัดเลยอย่าให้มันชาร์จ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 เออไป
เออ
ตะกี้มันล้มบานเลยสามตัวถอยมาถอยมาถอยมาเลือดโลเติมเลือด
สวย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 สามตัว เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดแป๊บเพิ่มเลือดแป๊บจัดการให้จัดการให้หน่อยฝากเคลียร์หน่อย
เป่าเป่าเป่า
ใครเลือดโลมาเติม เน้นเทคนิคเน้นเทคนิคสามมิลสามมิล พอไหมพอไหมมันบู๊เลยก็ก็เลือดไม่มีนี่หว่าเราไปก๊อปก่อน
ถ้ามันไม่เข้ากลัวมันจะเข้ามาจับมุมซ้าย
เราเราเรากดดันเขาเข้ามาก็ได้เราไม่ต้องออกไปหรอก
มุมซ้ายมา มุมซ้ายมา
ยังไง
ไอ้สายสายเป็นแอปก่อน
ซ้าย assassin มากับค้อน
เกี่ยวหน้าไม้แบบชอบหน้าไม้ซ้ายมันเดินหน้าไม้
ไม่ไม่เราไม่ต้องออกไปหรอกเราสู้ในซอยเนี่ย สามนาที
สกับเลือดยังเดี๋ยวรอรอเลือดแทงก่อนถ้าเลือดแทงมีแล้วเดี๋ยวค่อยรู้
มีหน้าไม้ด้วยเหรอ
มาแล้วมาโถมมาโถมมาโถม
มีบาริต้าบาริต้า
อ๋อ
ด่าน
โถม
อุ้ยมาซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมาตรงซ้ายมาแล้ว
ด่านด่านนี่บาริต้า
ออกขวาออกขวาไปเลยออกขวาไล่เก็บเลย
ออกขวาขวาไล่ขวาไล่ขวาตามแทงตามแทงออกขวา
โอ้โหมามามา หนี
โหที่ตีหน่อยที่หน่อยจะหลุดแล้วจะหลุดวงผมแล้ว
ตันตันให้ตัน
จะหลุดโกงผมแล้วไอ้ตัวนึงเออ
ไป
สองศพสองศพ ลุมลุมเรียกเอาเอาไหนเอาของกัน
ตกล่างตกล่าง ไม่ได้
ข้างบนหนึ่งครับ
มาละอยู่เลย
ไอ้ผมอุ้มไปอ้ำผมอุ้มอ้ำตัวหนึ่งอ้ำตัวหนึ่ง ซีซีหน่อยซีซีหน่อยซีซีหน่อย
ตันให้ตัน
สวย เย้ เออเราได้แท็กติก วินกลับมาวินครับ